สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง abouttiz นะคะ tina เองนะ คลิปในวันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราจะมาแนะนำหนังสือที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ค่ะ ดูยิ่งใหญ่มาก <laughs> โดยหนังสือที่คัดมาแต่ละเล่มเนี่ยค่ะ มันอาจจะดูเก่าไปบ้าง ก็ไม่บ้าง คือเก่าเลยแหละ แต่มันก็เป็นเครื่องยืนยันว่านั่นทำให้เราในอดีตกลายเป็นเราในทุกวันนี้ หนังสือแต่ละเล่มที่เราคัดมาเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่พัฒนาตัวเราตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณ ทัศนคติ ความคิด ความงาน การทำงาน ทุกอย่างเลย แล้วเราชอบมากๆ จริงๆมันยังมีเล่มอีกหลายๆเล่มที่เราซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้อ่าน แต่อันนี้เราจะพูดถึงเล่มที่เราอ่านไปแล้ว บางเล่มอ่านหลายครั้งมากๆ มีการให้คนอื่นยืมไปอีกหลายรอบ ซึ่งบางอันอาจจะสภาพยับเยิน แต่คือแบบเราชอบมากๆจริงๆ เล่มแรกเลยนะคะ เล่มที่เราชอบมาก แล้วก็ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ วิธีสร้างผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกของคุณอิเนต ลิกรองส์ค่ะ เห็นว่าเรามีขั้นไว้ อันนี้คือเราขั้นอันที่เราชอบไว้ในเราจะพูดกันอีกทีนึง เล่มนี้นะคะ เราเห็นโปรยปกแค่ว่าพิมพ์ซ้ำ12 ครั้งภายใน 7 เดือน เป็นหนังสือแปลนะคะ มาจากญี่ปุ่น แต่เอาจริงต้นฉบับ คุณอินเนตเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ เป็นผู้หญิงฝรั่งเศส เราไม่แน่ใจว่าเขาเขียนเป็นฝรั่งเศสหรือเขาเขียนเป็นญี่ปุ่น อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่เนี้ยก็คือเป็นเล่มไทยนะคะ เราซื้อมาตั้งแต่ปี 2553 ตอนนั้นเรายังอยู่ช่วงแบบมหาลัยเลย แล้วเราก็ซื้อมา อธิบายนิดนึงนะคะ คุณอินเนตลิกองเนี่ยเขาเป็น ขอเปิดคำนำนิดนึง คือเขาอะค่ะทำงานด้านความงามวงการแฟชั่น โมเดลระดับโลกมาเยอะมาก จนกระทั่งเขาได้รับแต่งตั้งจากคุณโดนัลด์ทรัมป์ให้เป็นผู้อำนวยการระดับชาติของ Miss Universe Japan Miss Universe Japan ที่ได้มงกุฎ Miss Universe ล่าสุดก็คือคุณริโอโมริในปี 2007 คือมงกุฎ Miss Universe อะค่ะ Japan เนี่ยไม่ได้จับเลย 48 ปีไม่ได้จับเลย จนกระทั่งพอเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็สามารถทำให้นางงามที่เขา train เข้ารอบ top five ได้ ต่อมาทำให้นางงามที่เขา train เนี่ยได้เป็นรอง ก็คือคุณคุราระชิบานะได้เป็นรองในปี 2006 แล้วก็ถัดมา 2007 คุณริโยโมริได้มงไป เขาทำยังไง เขาทำยังไง ทำให้ผู้หญิงญี่ปุ่นได้ครองมงกุฎ ซึ่งเราดูนะ เราย้อนไปดูคลิปการประกวดของคุณริโยโมรินะ พูดแบบเอาสายตาของเราแล้วกันบ้านๆของเรา เรามองว่าคุณริโยไม่ได้สวยที่สุดในเวทีวันนั้น แต่เขาเป็นคนที่เหมาะสมกับมงที่สุด พร้อมที่สุด เราดูการแข่งขัน โห พูดแล้วขนลุกเลยอะ <laughs> เราดูการประกวดเนี่ยมาตั้งแต่ต้นจนจบ คุณริโยเหมาะสมมงมาก ซึ่งทุกอย่างอยู่ในนี้ค่ะ เฮ้ย ขายเก่ง จริงๆ ก่อนที่เราจะเป็นครูสอนโยคะนี่เราเป็นPR สำนักพิมพ์มาก่อนนะ แต่เราไม่ได้ PR เล่มนี้นะ อันนี้ของ Peach Publishing อะค่ะ โอเค เราจะมาแนะนำสิ่งที่เราชอบในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะแบ่งเป็น3หมวดใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของความงามจิตใจและก็เทคนิควิธี ซึ่งคุณอินเนตนะคะจะเรียกพวกนี้ว่าเป็นเวทมนต์ เอาสิ อันแรกที่เราชอบนะคะก็คืออย่างเช่นความคิดเรื่องการลงเมคอัพทั้งตัวทุกคนแต่งหน้าเนี่ยเราแต่งหน้าใช่ไหมเต็มที่ข้างล่างเราก็ทาโลชั่นใช่ปะเอาจริงอันนี้เปิดโลกเราตอนนี้คนอาจจะรู้แล้วอะนะว่ามันมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ตอนนั้นอะเราเด็กมหาลัยไงเด็กมหาลัยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ใช่เด็กมหาลัยสมัยนี้นะเด็กมหาลัยเมื่อ10 ปีก่อนความคิดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยแล้วคือการลงเมคอัพทั้งตัวเปิดโลกเรามากเลยเขาแนะนำให้เอา รองพื้นแบบน้ำอะค่ะผสมกับมอยเจอไรเซอร์หรือครีมทาผิว เฮ้ย เราจะทำตามทุกครั้งตอนที่เราไปออกงานออกไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอารองพื้นนี้ผสมโลชั่นแล้วก็ทามีการแบบว่าลง bronzer ตามแนวขาให้ดูขาเรียวหน้าอกไหปลาร้าอะไรเงี้ย เขาทำอย่างนี้จริงๆคือเขาทำแบบเนี้ยทั้งตัวเราก็รู้สึกแบบว่าไม่มีหรอกนะผู้หญิงที่ขี้เหร่มีแต่ผู้หญิงที่ขี้เกียจจริงอันนี้เปลี่ยนทัศนคติเราได้แล้วก็อย่างเช่นอย่าใส่ถุงน่องเลยค่ะคือเขามองว่าการใส่ถุงน่องเนี่ยมันเป็นการที่เราบำรุงผิวแทบตายแล้วเราจะมาปกปิดผิวพรรณด้วยถุงน่องทำไมแล้วเขาบอกว่าถุงน่องเป็นสิ่งที่ไม่เซ็กซี่เอาซะเลยการที่เราปกปิดผิวของตัวเองเราไม่เผยผิวมันเป็นอะไรที่แบบมันดูโบราณมากอะไรเงี้ยค่ะเรามีผิวที่ดีอยู่แล้วทำไมเราไม่แบบโชว์ไปเลยล่ะอะไรเงี้ยแล้วหลังนั้นตั้งแต่อ่านเล่มนี้ก็ไม่ใส่ถุงน่องเลยเราใส่ถุงน่องแบบเวลาที่เราใส่สูททำแบบสัมมนาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ชอบใช่ป่ะแล้วพอเรามาอ่านเนี่ยเรารู้สึกแบบว่า ถ้าแบบการงานอาชีพมันบังคับให้ใส่ก็ต้องใส่แต่เราจะไม่มีการหยิบมาใส่เองเด็ดขาดเยอะอะจริงเล่มนี้เยอะมากอันนี้อย่าปฏิเสธคำชมคนญี่ปุ่นจะชอบถ่อมตัวคนไทยก็เช่นกันมีคนชมว่าสวยไม่หรอกค่ะคุณพี่แบบโอ๊ยไม่หรอกค่ะไม่สวยหรอกซึ่งจริงๆแล้วเราควรที่จะรับคำชมอย่าเพิกเฉยกับมันซึ่งมันทำให้เราอะค่ะได้รู้สึกถึงเสน่ห์ของเราเองแล้วเราก็จะแบบสวยยิ่งขึ้นไปมีความมั่นใจในตัวเองยิ่งขึ้นไปฉะนั้นเรามาเริ่มด้วยการรับคำชมกันเถอะค่ะถ้ามีคนชมเราว่าวันนี้คุณดูดีจังขอบคุณค่ะพูดอย่างเดียวเลยแล้วหลังจากที่เราอ่านเล่มนี้เราก็คือขอบคุณทุกคำชมมันทำให้เรามั่นใจในตัวเองขึ้นจริงๆนะ ของข้อสุดท้ายแล้วนะข้อนี้ก็คือการทำความสะอาดห้องด้วยนะคะเขาบอกว่าบ้านเป็นสิ่งที่สะท้อนจิตใจการเก็บของไว้ไม่ยอมทิ้งเหมือนเราไม่ได้ชำระล้างจิตใจ คนฝรั่งเศสเขาคิดอย่างนี้ได้นะเขาบอกว่าอยากให้ลองทำความสะอาดบ้านดูค่ะเคลียร์ขยะเคลียร์อะไรทิ้งไปอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูผลลัพธ์ว่าแบบชีวิตเรามันจะสดใสขึ้นคุณลองจินตนาการบ้านที่ผู้หญิงสวยๆอยู่มันต้องเป็นยังไงคะมันต้องสะอาดไหมมันต้องไม่มีขยะหรือเปล่า ซึ่งมันทำให้เราโยงมาถึง เล่มนี้ <laughs> ญี่ปุ่นอีกแล้วเล่มนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะมันเป็นของสำนักพิมพ์วีเลิร์นซึ่งออกมาได้ไม่นานคือชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านเพียงครั้งเดียวคือพอดีว่าเล่มหนึ่งนี่น้องสาวน่าจะยืมไปเลยค่ะไม่เจอแล้วเล่มสองมาให้ดูก่อน คั่นไปก่อนเราจะบอกว่าหนังสือของคุณอินเนตมี2เล่ม อย่างนี้คืออันนี้เป็นเล่มหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเล่มสอง เล่มสองเขาเนี่ยก็จะพูดแบบเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการประกวดมากขึ้นลึกลงไปอีกแล้วก็จะมีคำพูดของคุณคุราราชิบานะที่เป็นรอง Miss Universe 2006 แล้วก็มีคุณริโอโมริซึ่งเป็น Miss Universe 2007 อยู่ในนี้ด้วยแต่ถ้าจะให้แนะนำอันนี้ลองไป search เน็ตดูเมื่อวานเขาบอกว่าหนังสือน่าจะโซเอาไปหมดแล้วนะแต่ลองหาดูนะคะอาจจะยังมีอยู่นะโอเคเราพูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปส่วนตัวเราชอบจัดบ้านอยู่แล้ว แต่มันก็ยังแบบรู้สึกแบบวุ่นวายอ่ะเคยรู้สึกวุ่นวายไหมเช่นแบบจัดตรงนี้ย้ายตรงนั้นย้ายไปอยู่นั่นแหละมันรกอ่ะมันไม่สบายใจอ่ะซึ่งพอยจริงๆของมันก็คือมันไม่ได้รกเว้ยของมันเยอะแล้วของบางอย่างมันไม่ได้ปลุกเร้าจิตใจแก่นของหนังสือเล่มนี้นะคะคร่าวๆเลยสำหรับคนที่อยากอ่านคือให้ทิ้งของที่ไม่ปลุกเร้าจิตใจเก็บของที่ปลุกเร้าจิตใจเอาไว้ จบแล้วหนังสือเล่มนี้แต่ถ้าคุณยังทำไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมคะถ้าลองอ่านปุ๊บก็ลองคิดตามลองทำตามดูทีน่าจะบอกว่ามันดีจริงๆและบ้านของเราก็ไม่เคยรกอีกเลยอยากให้ทุกคนแบบลองจัดบ้านดูนะ มันรู้สึกดีมากจริงๆแล้วเราก็แนะนำเพื่อนไปเยอะมากให้จัดบ้านแล้วก็เอาเรื่องของหนังสือเล่มนี้ไปแบบแชร์ให้เพื่อนเยอะมากเลยมันทำให้ชีวิตของเราแบบมันโล่งขึ้นจริงๆความงามไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดบ้าน การใช้ชีวิตแนบเข้าไปที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการแต่งตัวซึ่งหนังสือที่เราอยากจะแนะนำเรื่องการแต่งตัวคือ The Matter of Style เกลียดสำเนียงจังเลย อันนี้ของคุณ Ploy Chava นะคะคุณ Ploy Chava เนี่ยที่ทุกคนอาจจะคุ้นๆเนอะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับคุณชมพู่ซึ่งเขาเขียนหนังสือเล่มนี้มานานแล้วนะตั้งแต่ปี 2556 นะคะจริงๆอันนี้มันเหมือนเป็นโฟโต้ book มากกว่า รูปเยอะมากเลยแต่ว่าข้อมูลก็ดีเหมือนกันถ้าคนที่มีสไตล์ของตัวเองแล้วเจอสไตล์ของตัวเองอาจจะไม่ต้องอ่านเล่มนี้ก็ได้แต่ถ้าแบบเราอะเนอะตอนนั้นเราก็แบบเด็กมหาลัยอะเราก็ยังไม่เจออะไรเราก็ยังแบบไม่สามารถค้นพบสไตล์ตัวเองได้เร็วขนาดนั้นแล้วก็ไม่กล้าที่จะแต่งตัวแต่เล่มนี้ทำให้เรากล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นซึ่งสิ่งที่เราชอบที่สุดของเล่มนี้มันมีอยู่2เรื่องเรื่องที่1ก็คือทำให้ตัวเองเป็นแบรนด์เช่นชมพู่อารยาคือแบรนด์คุณ Ploy Chava คือแบรนด์ เห็นอันนี้นึกถึงคุณพลอยตัวเราก็คือแบรนด์ทำตัวเราให้มันเป็นแบรนด์ ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ใส่ของแพงนะหมายถึงว่าฉันแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งหน้าอย่างเงี้ยทำผมแบบนี้ทุกอย่างแบบนี้ทุกคนเห็นก็จะนึกถึงเราว่าเฮ้ย นี่เป็นแบบเหมือนของที่หน้าเลยเอ้ยอันนี้แบบสไตล์ของเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นกล้าที่จะแต่งตัวกล้าที่จะแบบใส่อะไรก็ใส่มันเป็นตัวของคุณเราชอบมากเลยเราชอบอันนี้มากๆเลยทำให้เราแบบกล้าที่จะแบบบ้าบอคอแตกเปลี่ยนสไตล์ทุกวันไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าคนก็ยังจำได้ว่าเนี่ยเป็นเราโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบหนังสือเล่มนี้ก็คือ bad taste is a good taste เขาจะบอกว่าเนี่ยอะไรต่างๆที่เรามองว่าไม่ดีอ่ะมันก็คือดีเช่นแบบการใส่เสื้อที่แบบเป็นปริ้นชนปริ้นลายชนลายเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย bad taste แต่ถ้าแบบเรา เราเลือกถูกวิธีอะค่ะ เช่นแบบต้องเป็นปริ้นลายนี้ชนกับลายนี้ หรือแบบว่าสีตัดกัน เสื้อที่มันสีตัดกัน แต่มันเป็นน้ำเงินเหลืองอะมันก็คือตัดกันแต่มันคือมันเป็นคู่ตรงข้ามที่เข้ากันได้ คือแบบศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากเลย ซึ่งพอเราได้ยินคำว่า bad taste is a good taste มันทำให้เรารู้สึกแบบ พอแฟชั่นมันไม่มีทฤษฎีอะเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำและเล่มสุดท้ายเลยนะคะ มันเป็นเล่มของการทำงาน เล่มนี้เราอยากจะแนะนำเป็นของสำนักพิมพ์มติชนค่ะ สุโก้ย Marketing ทำไมใครๆก็ติดใจญี่ปุ่น เฮ้ยนี่มีหนังสือญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ย มีแค่ของคุณพลอยที่ไม่ญี่ปุ่น <laughs> อันนี้ญี่ปุ่นหมดเลยนะโอเค อันนี้เขียนโดยคุณเกตวดี Marumura ค่ะ ก็คือคุณเกตเนี่ยเขาเป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่ www.marumura.com นะคะ เป็นเว็บที่แบบเกี่ยวกับอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ ซึ่งเล่มนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดฉบับอ่านสนุก เพราะคุณเกตเนี่ยค่ะเขาเป็นอาจารย์สอน marketing ที่จุฬาอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ แล้วเขาก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาด้วย เขาก็เลยซึมซับกับอะไรแบบเนี้ยจนมาเป็นหนังสือเล่มนี้ จริงๆเขามีหนังสืออีกหลายเล่มเลยนะ แต่เราชอบเล่มนี้ที่สุด แล้วก็เราข้ามสิ่งที่เราชอบไว้ โดยส่วนตัวนะคะ เราชอบเรื่องที่เกี่ยวกับ Marketing Japan อยู่แล้วตั้งแต่สมัยที่เราเรียนมหาวิทยาลัย มีอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะ ท่านก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาเหมือนกัน ท่านก็จะเอามาแชร์ คือเราชอบความ create ของญี่ปุ่นอะเอาแค่ว่าคุมะมงเกิดจากอะไร คุมะมงเกิดจากว่า เมืองคุมาโมโตะอะค่ะ เป็นเมืองที่แบบมันไม่มีอะไรเลยอะแต่มันมีมะเขือเทศ ซึ่งจะทำไงให้มะเขือเทศอะกลายเป็นแบบมันขายดีให้เมืองมีคนมาเที่ยว เขาก็เลยคิดคอนเซปต์คุมะมงขึ้นมา เป็นมาสคอตของเมืองคุมาโมโตะ แล้วก็แก้มแดงเพราะกินมะเขือเทศ เราชอบอะไหนจะแบบตัวกับปะไหนจะแบบ เมืองที่เป็นเมืองโคนันเมืองอะไรแบบเนี้ย คือญี่ปุ่นเขาแบบมีความ create อะมีความครีเอทีฟอะ แล้วเราก็ชอบมากเลย อย่างหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะอธิบายแบบยก case study ต่างๆ ที่เขาเจอในญี่ปุ่น อย่างเช่นว่าฝาโยเกิร์ตนะคะ คนญี่ปุ่นก็ใส่ใจมากเลยนะ ว่าฝาโยเกิร์ตเนี่ยจะชอบแบบติดโยเกิร์ตใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเอาลิ้นตวัดหรือเอาช้อนเกลี่ยแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะมันจะมียี่ห้อโมรินากะ ก็จะออกแบบฝาโยเกิร์ตมาให้ไม่ติด สมมติว่าเราเปิดมาแล้วมันเจอติดๆใช่ไหมคะ อีกพักหนึ่งอ่ะมันจะค่อยๆย้อยลงมาข้างล่างจนแบบไม่มีติดอ่ะ มันทำให้เราแบบไม่ดูจากตาเวลาที่เราแบบเลียอย่างเงี้ยค่ะคือเขาใส่ใจผู้บริโภคมากๆเลยอะรวมถึงนักเขียนอะค่ะเขาไปดิสนีย์แลนด์มาแล้วเขาก็แบบลองเชิญพนักงานประมาณว่าแบบได้ยินมาว่าโรงอาหารของดิสนีย์โรงอาหารพนักงานของดิสนีย์อะค่ะ ถ้าใครได้ไปมันจะเจ๋งมากเลยเพราะว่าราคาแบบดีแล้วก็อาหารอร่อยมาก ทีนี้เขาก็เลยไปถามพนักงานว่าฉันอยากจะไปโรงอาหารของพนักงานดิสนีย์จังเลยค่ะ ช่วยบอกทางหน่อยได้ไหมคะ พนักงานก็อึ้งไปนิดนึง แต่ว่าก็เก็บสีหน้าดีนะ แล้วเขาก็บอกว่าต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ดิฉันไม่สามารถบอกได้จริงๆ แต่ดิฉันมีร้านอาหารดีๆ 2-3 แห่งที่ดิฉันชอบเป็นการส่วนตัวและอยู่แถวๆนี้ด้วยสนใจไหมคะ แล้วก็ยิ้มตอบกลับมาอย่างจริงใจ เฮ้ยเราอ่านแล้วเราแบบได้ใจพี่ไปเต็มๆเลย ก็คือเขาตอบแบบถนอมน้ำใจมาก แล้วก็แนะนำต่อ เอ้ยมันดีมากเลยอะเฮ้ยหนังสือเล่มเนี้ยมันทำให้เราแบบใส่ใจ เป็นคนที่ใส่ใจกับคำพูดมากขึ้น ใส่ใจกับรายละเอียดของการทำงานมากขึ้น และนั่นก็คือหนังสือทั้งหมดที่ tina แนะนำนะคะ มันอาจจะเก่าไปหน่อยบางเล่มนะ ถ้าใครสนใจก็ลอง search หาซื้อดูได้นะคะ บางเล่มก็ยังไม่เก่านะ <laughs> อยากรู้ว่ามีใครที่อ่านหนังสือพวกนี้เหมือน tina ไหม ถ้ามีก็ช่วยคอมเมนต์บอก tina ด้วยนะคะ มีอะไรก็จะได้มาคุยกันเนอะ แลกเปลี่ยนกันเนอะ แต่ถ้าจะให้แนะนำเลยคือเล่มนี้ <laughs> คือชอบมากจริงๆเธอดูดิฉันคั่นไว้เยอะมากเลยอะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ tina ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังใหม่สำหรับช่องกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันใหม่ทุกๆคลิปนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย